สวัสดีครับเพื่อนๆครับผม popsia นะครับเที่ยวลืมแก่นะครับวันนี้ผมก็อยู่ที่สนามกีฬาไอโมบายสเตเดียมนะครับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ก็วันนี้จะมีการแข่งขันฟุตบอลนัดพิเศษระหว่าง ทีมเกาหลีนะครับ แล้วก็ทีมบุรีรัมย์ FC นะฮะอันนี้คือบรรยากาศในตัวสนามนะครับลองดูนะฮะ สวยงามมากครับเขาตกแต่งสนามได้สวยงามมากนะฮะ ตอนที่เอา popsia มาดูเอ๊ะเขาไฟแท้หรือไฟเทียมนะฮะอ๋อก็เป็นไฟแท้นะครับ ถูกคบเพลิงนะฮะ สวยงามครับตัวสนามวันนี้มีคนมาดูการแข่งขันผมว่านับหมื่นครับนับหมื่นที่จอดรถนี่แทบไม่มีเลยนะฮะ แล้วเราไปดูบรรยากาศทั่วๆนะครับบริเวณด้านนี้ก็เป็นบริเวณด้านหลังของสนาม ไอโมบายสเตเดียมนะครับก็เป็นฝั่งที่ถ้าใครชอบ เชียร์มันๆเชียร์แรงๆต้องมาอยู่ข้างหลังนะครับ อัฒจันทร์ด้านกองเชียร์ นะฝั่งนี้คนเยอะแล้วมันนะฮะ ถ้าด้านหน้าจะเป็นแบบเชียร์ชิวๆนะฮะ เขาจะแบ่งให้อยู่โซนนี้ก็จะคนเยอะกว่าพวกวัยรุ่นอยู่โซนนี้เยอะนะครับถ้าผู้ใหญ่อยู่โซนฝั่งข้างด้านหน้าเลยฮะ ตั๋วเต็มนะฮะเพื่อนๆครับ ตั๋วเต็มนะครับ คนล้นมาข้างนอกนะครับเพื่อนๆนะฮะ ตอนนี้ไปอยู่ระหว่าง พักอยู่ฮะยังไม่เริ่มการแข่งขันครับ ก็ ตั๋วเต๋อได้เต็มเรียบร้อยแล้วนะครับ ผู้คนก็เอามาพักมาสูบบุหรี่ด้านนอกบริเวณด้านนอกเลยฮะเห็นไหมฮะเพื่อนๆนี่คือ บริเวณด้านหลังของสนามอัฒจันทร์ไอโมบายนะฮะสเตเดียม popsia ไม่ได้เข้าไปดูนะครับไม่ได้ซื้อตั๋วไว้นะครับ ตั๋วเต็มนี่เรียบร้อยแล้วนะครับ อัฒจันทร์สนามกีฬา บุรีรัมย์เอฟของบุรีรัมย์นะฮะไอโมบายนะฮะจะจุได้ประมาณ 25,000 คนนะครับ เต็มที่นะฮะ วันนี้ก็เต็มแล้วแต่อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นทีมของกองเชียร์นะจะว่าง ฝั่งนั้นก็ยังไม่ขายนะยกเว้น กองเชียร์ฝั่งเกาหลีเขาจะซื้อนะฮะอยู่ด้านขวามือนะฮะทางด้านขวามือฝั่งนู้นจะเป็นกองเชียร์ เกาหลีนะฮะ วันนี้ก็พักระหว่างพัก สูบบุหรี่นะฮะ ครับเพื่อนตรงบริเวณนี้ก็เป็นช็อปขายเสื้อของบุรีรัมย์ FC นะฮะ มาดูเสื้อสีชมพูนะครับ หมดสต็อกนะไม่ได้ ผมขอถามว่าขอซื้อที่โชว์ได้ไหมเขาว่าไม่ได้ขายครับ ไม่โชว์นะฮะรอดูหน้าเพจว่าเขาจะประกาศขายเมื่อไหร่นะครับ ก็ให้มาซื้อ นี่คือ เป็นรุ่น limited นะฮะ รุ่นพิเศษสีชมพู ครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่ที่นี่ก็ ยังเป็นบริเวณด้านหลังของสนามกีฬาหนึ่งนะฮะ ก็มีคนมานั่งดูทีวีนะฮะ ที่ทางร้าน เบียร์เขาเบียร์สดเขาเปิดให้ดูนะฮะ เป็นนัดสำคัญเพราะว่าวันนี้สนามรู้สึกว่าเต็มนะฮะเต็ม คนบางส่วนก็ต้องมาทะลักดูอยู่ดูข้างนอกนะครับ วันนี้คนเยอะเพราะว่า เป็นนัดสำคัญนะฮะเป็นนัด ประชันมิตรกันนะระหว่าง ทีมเกาหลีกับทีมบุรีรัมย์ FC นะ นี่คือบรรยากาศรอบๆนะฮะ ข้างในก็จะเป็น ที่ตั้งของปราสาทหินพนมรุ้งจำลองนะครับ เดี๋ยวลองไปถ่ายดูข้างในว่าจะถ่ายเห็นภาพไหมเพราะว่า กลางคืนฮะกล้องผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ว่าถ่ายช่วงคืนอาจจะว่าไม่ได้ภาพที่สวย ร้านแกลเลอรี่นะครับ จะเป็นภาพวาดสีน้ำ ใน วิวทิวทัศน์ของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ด้านโซนด้านนี้ยังไม่มีใครเปิดนะครับ ภาพนี้สวย 45,000 ครับติดป้ายขายไว้ บรรยากาศในร้าน ครับผม
แล้วเดี๋ยวรถเยอะออกไม่ได้ เดี๋ยววันศุกร์มาหาแม่น้ำใหม่อาจารย์มา
สวยครับ เป็นภาพสีน้ำครับ
วันนี้แม่น้ำเลี่ยง
ภาพนี้สวยครับภาพนี้สวยนะ อยู่ พนมรุ้งนะครับปราสาทพนมรุ้ง
หายเลย จะเอายาอะไรทาไหมยา เออลูก ถ้ามีน้ำมันเดือดหายเลย ขึ้นแล้วมันตึงเส้นคอนี่ก็ขึ้นมาเลย
แกลเลอรี่นี่มีชื่อว่าร้านสีน้ำนะครับอยู่ที่ แหล่งช้อปปิ้งมอลล์ของ คาสเซิลนะครับที่แหล่งคาสเซิล ก็กำลังเชียร์กันอยู่นะครับลูกตะโกนเชียร์อะไรกันนะฮะแต่ว่ายังไม่เริ่มแข่งขันนะครับนะฮะนี่อาจเป็นพักครึ่งหลังนะครับ นี่คือบรรยากาศที่จอดรถนะครับโอ้โหรถเก๋งนะรถเต็มไปหมดเลยครับเนี่ย เยอะแยะครับป๊อปเตียงหาที่จอดรถยากเลยครับ ที่ว่ารถเป็นพันๆคันครับ มาจอดที่นี่นะครับ popsia จะเดินไปที่ เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็น แหล่งช้อปปิ้งแห่งใหม่ของไอโมบายสเตเดียมนะฮะอยู่ด้านฝั่งนู้นนะครับ เขาจัดโซนให้ ใครมาเที่ยวที่สนาม ไอโมบายสเตเดียมแล้วก็มาช้อปปิ้งได้นะครับ เขาเพิ่งเปิดนะแต่ยังไม่สมบูรณ์แบบ 100% เท่าไหร่นะครับ จะมีร้านค้าร้านอาหารนะครับฟาสต์ฟู้ดต่างๆมาเปิดที่นี่ทั้งนัทแบ็ก นะ S&P KFC นะฮะ ร้านอาหารชื่อดังมาเปิดที่นี่เต็มไปหมดเลยครับ แล้วก็ข้างหลังนั้นจะมันกล้องที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับจะถ่ายไม่เห็นนะครับเขาจะสร้างปราสาทหินพนมรุ้งจำลองนะฮะอยู่ด้านหลังนะครับ นะ เดี๋ยววันหลัง popsia จะมาช่วงกลางวันนะครับมาถ่ายให้ดูจะสวยกว่าเพราะว่าตอนนี้ไซเฟยเขายังไม่สมบูรณ์แบบเท่าไหร่นะฮะ เพราะมันเป็นช่วงที่เขากำลัง การดูระหว่างการ ก่อสร้างอยู่ยังไม่เสร็จนะประมาณ 90% นะหรือ 10% เนี่ยสมบูรณ์แบบแล้วนะครับนี่คือบริเวณ ที่เขาจัด นะชื่อว่าเขาใช้สถานที่ว่า อะไรนะ
Castle The Castle Shopping Mall
Castle Shopping Mall เป็น Castle
Castle.
Shopping Mall คือปราสาทนี่เองฮะ ผมว่าเนี่ยก็โหคา สนามนี่คนเป็นหมื่นมาที่นี่รองรับไม่พอนะนี่ขนาดนี้ไม่เลิกนะฮะดูฮะ คนมานั่งกินแม็กนะครับ เพราะว่า เต็มนะฮะสนามเต็มนะไม่มีตั๋วนะล้นมาข้างนอกแล้ว ล้นมาแล้วครับ ต้องขอโทษนะครับพอดีไม่ได้เอากล้องดีมาถ่ายนะครับอาจจะสั่นๆหรือภาพยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆครับ เราพาไปดูบรรยากาศเรื่อยๆนะครับอันนี้คือบริเวณ ที่ shopping mall ของ ที่เปิดใหม่นะครับเปิดไม่กี่วันนี้เองนะครับยังไม่สมบูรณ์แบบเท่าไหร่นะฮะค่าสมบูรณ์แบบเมื่อไหร่คงน่าเที่ยวมากกว่านี้เลยนะ สวยมากครับ มีทั้ง KFC นะ แต่ที่นี่แม็กจะขายดีนะ บุรีรัมย์แม็กเพิ่งมาเปิด <laughs> คนเลยชอบกินแม็กมากกว่าเพราะว่า KFC กินเบื่อแล้วมีหลายสาขา ก็ลองมาหม่ำแม็กมั่ง อร่อยคนละอย่างเนาะอันนี้ KFC ก็อยากไก่ แฮมเบอร์เกอร์แม็กอเมซอนนะ เสื้อมีเสื้อบุรีรัมย์ยูไนเต็ดขายอยู่ฝั่งนู้นนะครับ สินค้าตอนนี้หายากมากเลย โอ้ฝั่งนี้มีเสื้อสีชมพูอยู่เนี่ย ยังเหลืออยู่นะ น่าสนใจเดี๋ยวเข้าไปดูหน่อยนะครับ ข้างบนนี้ก็เป็น บริเวณที่ตั้งของปราสาทหินพนมรุ้งจำลองนะครับ อยู่ด้านในนะครับ โอ้โห ผมว่านะเขาใช้กล้องดีๆมาเนี่ย จะถ่ายได้สวยมากนะครับ อันนี้กล้องไม่ค่อยดี เดี๋ยววันหลังผมมาถ่ายอีกครั้งดีกว่านะครับ ครั้งนี้ไม่ได้เตรียมพร้อมเลย โอ้ เพื่อนๆเห็นสังเกตไหมฮะ รถนี่จอดเต็มเลยครับ วันนี้คนเยอะมากครับในสนามครับ กองเชียร์กำลังสนุกเลยนะครับ กล้องไม่ค่อยดีนะครับ ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับ จึงไม่ถ่ายด้านในนะครับ เพราะมืดนะแสงมันน้อยนะครับ เพื่อนๆจะมาเที่ยวบุรีรัมย์ก็อย่าลืมนะครับ แวะมาที่ แหล่งช้อปปิ้งแห่งใหม่นะครับ สนามไอโมบายสเตเดียมนะครับ ได้ยินเสียงเชียร์ไหมครับ มันเลยครับตอนนี้ เพื่อนๆครับที่นี่ก็ เป็น ครับก็เป็นบรรยากาศ โดยรวมนะครับของ สนามกีฬาไอโมบายสเตเดียมนะครับตอนนี้ ก็ใกล้ จบแมตช์หรือเปล่าไม่ทราบนะครับก็มีคนออกจากสนามเป็นบางส่วนนะ แต่ว่าผลยังไงผมยังไม่รู้นะฮะเดี๋ยวต้องไปดู ทีวีก่อนนะ <laughs> ว่าผลยังไงนะครับก็ขอจบคลิป ถ่ายที่สนามกีฬาไอโมบายสเตเดียมเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม popsia นะครับเที่ยวลืมแก่สวัสดีครับผม